กกันนะครับก็มาร่วมสนุกกันนะครับเป็นรายได้ดีๆจากทางนาว26นะครับ
ครับ
ส่วนคลิปปิดท้ายกับนาวรักโลกวันนี้นะครับเป็นภาพน่ารักน่ารักนะครับสุนัขมาเล่นโยคะที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับเป็นกิจกรรมที่กระชับความสัมพันธ์ระหว่างสุนัขกับเจ้าของครับ
กับทั้งหมดนี้คือพิกัดข่าวเที่ยงขอบพระคุณคุณผู้ชมที่ติดตามชมผมคุณอัชวินพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยพี่อาทิตย์เนี้ยครบรอบแต่งงานบอสพอดีอะทำอะไรเซอร์ไพรส์แฟนดีอะครับ
พี่ว่าลองทำดินเนอร์ด้วยตัวเองก็ดีนะโรแมนติกดี
เออก็ดีนะแต่ครั้งที่แล้วบอสทำอะกระทะมันไหม้หมดเลยอะครับ
ไม่ยากหรอกมาเดี๋ยวพี่สอนเอง
เออก็ดีนะเดี๋ยวลองไปทำดูไหม
ไปก่อนอื่นต้องมีนี่เลยกระทะลายหินอ่อน Seagull รุ่น Emperor ช็อปผ่าน Lazada ก็ได้แค่เลือกสินค้าแล้วก็จ่ายเงินสั่งวันนี้ได้รับของวันถัดไปด้วยนะ
คุณภาพและวิธีสั่งเขาเป็นยังไงอะครับ
ง่ายมากแค่สร้างบัญชีผู้ใช้เลือกของจ่ายเงินโดยสินค้าทุกชิ้นใน Lazada เนี่ยเป็นของจริงแล้วก็เชื่อถือได้แน่นอนจ้ะ
เฮ้ยเจ๋งอะอย่างนี้บอสก็ไม่ต้องเสียเวลาไปช้อปปิ้งนะสิ
ใช่ถูกต้อง
Lazada มาส่งครับ โหช้อปปิ้งออนไลน์มันง่ายขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ย ไม่ติดกระทะจริงๆด้วยนะเนี่ย เซอร์ไพรส์สุขสันต์วันครบรอบแต่งงานของเราครับ
ว้าว